จากเราตรวจแก๊สแล้วนะครับเพราะว่าปริมาณ ที่รถจะเข้าเนี่ยเป็นทิศทางที่ปลอดภัย
การว2ผู้บัญชาการว2นะครับ ผู้สั่งการว2ผมเปลี่ยน
เดี๋ยวทีมที่ผมบอกว่าจะต้องมีทีมประเมินสถานการณ์ เหตุขึ้นเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับแล้วก็จะได้เอาไป ที่ห้อง แล้วตอนนี้ ทางทีมประเมินสถาน
เปิดเพื่ออะไรเปิดเพื่ออะไร fix monitor เปิดเพื่อนะครับ หลังจากที่ pressure ใน line drop ลงนะครับเครื่อง engine pump หรือเครื่องปั๊มน้ำเพลิงจะทำ
หนึ่ง แล้วจะเปิด fix monitor ไปที่จุดแก๊สรั่วรับทราบรับทราบ
ครับตอนนี้มีแก๊สรั่วนะครับ ที่หน้า
ขณะนี้เกิดก๊าซรั่วที่ใต้ถัง KS01 ขอให้พนักงานทุกคน
สร้างความคุ้นเคยนะครับในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน นี่คือบ้านน้ำนะครับบ้านน้ำด้านซ้ายมือของท่านเป็น ของเราไม่เน้นสวยงามครับเน้นปลอดภัยครับ แต่ถ้ามันสวยงามเราช่วยไม่ได้ นะครับสวย
ติดไฟนะครับ
ครับหลังจากนั้นนะครับรวมพลเสร็จแล้วนะครับทาง ที่เห็นอยู่ข้างหน้าตรงท่อสีแดงที่นั่งอยู่นะครับเราเหลือนะครับ
แล้วก็เปิด fix monitor หมายเลข4แล้วก็ cooling ถังพร้อมเปิด water curtain นะครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ตรวจพบนะครับ มีการ
Mouth to mouth ปัจจุบันนี้ยกเลิกแล้วนะครับยกเลิกแล้วนะครับ
จำนวนคนกี่คนคะ
เราได้ประสานงานที่โรงพยาบาลไหนไม่รู้ โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยานะครับท้ายนะครับที่ระบบประชาต่างๆว่าเพียงพอหรือไม่นะครับตอนนี้ยังใช้ได้อีก7 ชั่วโมงนะครับ